ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เรารีวิว Salt Nic ไปวันนี้เราจะมาลอง Free Base กันสำหรับสิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น product ตัวใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งตัวของทาง Moood Monster นะครับผมนั่นก็คือตัว Free Base ของเขานั่นเองอ่าก็คลิปที่แล้วนะครับผมได้ลองรีวิวเป็นตัว Salt Nic ไปแล้วต้องขอบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีไม่แพ้ Disposable ของเขาเลยจริงๆนะครับผมแต่ว่า Free Base จะทำได้ดีเหมือนกันหรือเปล่ารสชาติจะแตกต่างกันยังไงก็ต้องรับชมคลิปนี้กันให้จบนะครับผมสำหรับตัวซีรีส์ของ Free Base นะครับผมก็จะเหมือนกับตัว Salt Nic เลยจะมีออกมาทั้งหมดสามกลิ่นนั่นเองนะครับผมอ่าเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละกลิ่นมีเป็นกลิ่นอะไรกันบ้างเริ่มที่กลิ่นแรกนะครับผมโอ้โหกลิ่นนี้เนี่ยพระเอกของซีรีส์ไม่มีไม่ได้กลิ่นบลูเบอร์รี่นั่นเองกลิ่นที่สองขวัญใจชาวไทยนะครับผมกับกลิ่น grape หรือเป็นกลิ่นองุ่นและกลิ่นที่สามเอาใจสายหวานกับกลิ่นสตรอเบอรี่และสำหรับตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็น packaging ตัวกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมนะครับผมจากทางด้านนอกเนาะก็จะมีลวดลายนะครับผมสามด้านแบบนี้เลยเปิดกล่องออกมานะครับผมแล้วก็จะเจอขวดน้ำยาสีดำใสแบบนี้นะครับผมเป็นขวดแบบกันแสงนะทุกคนเหมาะกับการ street หรือเก็บน้ำยายาวๆไว้มากนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมขวดนิ่มบีบง่ายมากๆเลยจะมาพร้อมกับสติกเกอร์โฮโลแกรมแบบนี้เลยอ่าลวดลายของเขาเนี่ยก็จะตามหน้ากล่องครับผมแตกต่างกันไปตามแต่ละกลิ่นเนาะทุกคนลองดู detail ฝาด้านบนของเขาดูทุกคนตัวนี้คือแบบบีบง่ายมากๆนะครับผมและสำหรับตอนนี้ผมก็ได้โมอะตอมทั้งสามตัวเพื่อน้ำยาสามกลิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่อ่าก็สำหรับเครื่องที่เราไปใช้รีวิวในวันนี้นะครับผมจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยน้องใหม่ลูกรักครับผม เอ็ม จี Card นั่นเองต้องขอบอกเลยว่าตัวเครื่องตัวเล็กกระทัดรัดจัดพอดีมือมากๆนะครับผมก็มาพร้อมกับอะตอมสามตัวคู่ใจนะครับผมที่ใช้อยู่ประจำวันอยู่แล้วเนาะสำหรับตัวกลิ่นแรกนะครับผมสำหรับอะตอมตัวนี้ตัว dot นะผมจะใส่เป็นตัวกลิ่นสตรอเบอรี่เอาไว้นะครับผมอ่ะเรามาใส่น้ำยาแล้วมาลอง burn ให้ฟังกันดูสักหนึ่งรอบ อันนี้ผมได้แบบ burn สำลีคร่าวๆเอาไว้ทุกกลิ่นแล้วนะทุกคนเพื่อจะสะดวกเรียบง่ายนะครับผมต่อการรีวิว โอ้โห โคตรอร่อย เอาตรงเลยว่าพอเป็นตัวกลิ่นสตรอเบอรี่ผมกลับรู้สึกว่าชอบมากกว่าตัว Salt Nic จริงนะทุกคน สตรอเบอรี่ของ Moood เนี่ยทุกคนมันจะมีความแปลกเว้ยมันจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ที่จะพูดว่ามันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แบบผลไม้ก็ไม่ใช่จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แบบสายขนมก็ไม่เชิงคือมันเป็นหัวกลิ่นสตรอเบอรี่ของสายขนมที่มันมีความเย็นเล็กน้อยอ่ะเอออารมณ์คล้ายๆกับตัวกลิ่นป๊อกกี้ที่มันมีความเย็นอ่ะเพื่อนๆคิดออกปะคือเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ base ตัวกลิ่นที่ไม่ได้เป็น feel แบบว่าให้ความสดชื่นนะครับผมแต่ว่าจะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ที่มันหนักไปทางเรื่องของรสชาติความหวานนะครับผมมีความหวานมีความแบบ creamy creamy หน่อยๆนะครับผมคล้ายๆแบบพวกตัวกลิ่นสตอชีสแต่ทุกคนใครที่เป็นแบบสายขนมนะครับผมน่าจะแบบพอคิดกลิ่นออกซึ่ง base กลิ่นตัวเนี้ยมันมีความหวานหอมมันนัวมากๆใครที่ชื่นชอบสตรอเบอรี่ที่เป็นสายขนมนะครับผมแต่ว่ากลัวเรื่องของอาการเลี่ยนตัวเนี้ยมันจะมีติดเรื่องของความเย็นมาให้เล็กน้อยไปปลายนิดหนึ่งเว้ยทุกคนเย็นประมาณหนึ่งเต็มห้าทุกคนอ่อนๆชุ่มๆคอแล้วพอมีความเย็นหนึ่งเต็มห้าตัวเนี้ยส่วนตัวผมไม่ได้คิดว่ามันแบบว่าติดใจอะไรเลยนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าตัวกลิ่นเนี่ยมันอร่อยน้อยลงเลยมันกลับทำให้รู้สึกว่า มันเข้ากับตัวกลิ่นนี้มากๆ พอมันมีความเย็นอ่อนๆปลายๆเนี่ยทุกคนมันยิ่งทำให้เราสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับผมโดยที่เราไม่เบื่อไม่เลี่ยนเลย ตัวต่อมาจะเป็นกลิ่นเครปนะครับผมอ่า โอ้โห feel แบบองุ่นยาวเลยทุกคน ตัวนี้นี่แบบไม่ต้องพูดเยอะคลาสสิกยาสามัญประจำบ้านกลิ่นที่คนไทยชื่นชอบนะครับผมคือเรียกได้ว่ากลิ่นเนี่ยให้คนลองสิบคนนะครับผมก็ถูกใจสิบคนไม่มีใครปฏิเสธกลิ่นนี้แน่นอน character ของตัวกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดเจนมากๆเว้ยคือความแตกต่างขององุ่นของ Mood Monster Series ผมคิดว่ารสชาติของเขาอ่ะมันจะมีความเหมือนกับตัวน้ำผลไม้องุ่นพวกมาลีทิปโก้ของจริงมากกว่าเว้ยทุกคนถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆในท้องตลาดนะตัวเนี้ยคือมันรสชาติค่อนข้างจัดนะทุกคนคือพอใช้งานปุ๊บมันรู้สึกเหมือนเราเรารับประทานน้ำผลไม้องุ่นของจริงเลยจากประสบการณ์รีวิวของผมนะผมรู้สึกว่าไอ้ตัวกลิ่นเครปหรือกลิ่นองุ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่หลายคนชื่นชอบก็จริงแต่ว่าความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่นานๆหยิบมาดูดทีนึงอะแม่งโคตรว้าวแม่งโคตรอร่อยเลยแต่ว่าถ้าใช้งานกลิ่นนี้กลิ่นเดียวไปทั้งวันตลอดทุกวันทั้งเดือนนะทุกคนรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะน่าเบื่อไปนิดนึงสำหรับตัวกลิ่นนี้อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งกลิ่นที่แบบยอดฮิตมากๆเลยทุกคนใครที่ชื่นชอบตัวกลิ่นองุ่นอยู่แล้วนะครับผมจัดไปไม่ผิดหวังแน่นอนและตัวสุดท้ายนะครับผมกับตัวกลิ่นบลูเบอร์รี่อ่าโหกลิ่นนี้นี่แบบไม่ต้องรีวิวก็รู้แล้วมั้งเนี่ยว่าอร่อยทุกคนพระเอกของซีรีส์ของเขานะครับผมตัวไหนมาไม่ดียังไงอะบลูเบอร์รี่ต้องดีแน่นอนนะครับผมกล้าพูดเลยนะครับผมจากที่เคยรีวิวของตัวกลิ่น Mood มานะ ทั้งวันก็ยังไม่เบื่อ โคตรดี ดีจัดจัดทุกคนทั้งสามกลิ่นเนี่ยถ้าถามว่าอันไหนอร่อยสุดนะผมก็ยังยกให้ตัวกลิ่นบลูเบอร์รี่อร่อยที่สุดเหมือนเดิมรสชาติของเขานะครับผมอย่างที่เคยบอกไปใน Disposable ในซาวนี้นะครับผมจะเป็นกลิ่นตัวบลูเบอร์รี่หอมหอมหวานหวานฟุ้งๆแบบติดจมูกเลยทุกคนตัวนี้คือ base กลิ่น top note แรงมากแรงที่สุดฉ่ำที่สุดเลยทุกคนและไม่มีกลิ่นสารเคมีใดๆเลยเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่แบบ clean clean หอมหอมสะอาดสะอาดเลยเว้ยทุกคนต้องขอบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบนะครับผมเป็นแฟนคลับของสายแบบเบอร์รี่นะอยากจะให้ลองบลูเบอร์รี่ของตัว Mood Monster สักครั้งในชีวิตทุกคนรับรองเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆหนึ่งรอบนะครับผมสำหรับ Free Base Mood Monster นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าสามกลิ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นสามกลิ่นตัว top ของทางค่ายนี้นะครับผมซึ่งทำออกมาดีไม่แพ้ Disposable และไม่แพ้ซาวนี้ของเขาเลยคุณเคยใช้จำพวกไหนมานะครับผมรสชาติเนี่ยคือเหมือนกันเพียงแต่ว่าเรื่องของสัดส่วนความชาร์จความหวานความเย็นจะมีแตกต่างกันเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับผมอย่างตัว Free Base เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเย็นน้อยมากทุกคนเย็นประมาณ หนึ่งถึงสอง เต็มห้านะครับผมคือเย็นอ่อนๆปลายๆบางๆเลยอันนี้ก็จะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบดูด free base หรือกำลังตามหาสายผลไม้ที่เย็นน้อยอยู่เพราะว่ามันหายากมากๆทุกคนในท้องตลาดนะ ครับผมแต่สำหรับ Moood Monster ตอนนี้จัดให้แล้วนะครับผมใครที่ชื่นชอบผลไม้เย็นน้อยจัด free base ไปตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ว่าใครที่เป็นคนชื่นชอบหรือว่าบริโภคนะครับผมน้ำยาใส่ผลไม้ที่มันเย็นค่อนข้างสูงนะครับผมก็อาจจะรู้สึกแบบขัดใจนิดนึงนะครับผมกับเรื่องความเย็นของเขานะครับผมที่มันจะน้อยกว่าตัวเซานิกและตัว Disposable ต่อมาจะเป็นเรื่องของความหวานนะครับผมเรื่องของความหวานนะถ้าอยู่ในเกณฑ์กลางๆถือว่าเป็นน้ำยาที่ค่อนข้างหวานนะครับผมที่ลองใช้มานะครับผมถือว่าถนอมพลอยถนอมสำลีนะครับผมสำลีไม่ดำไม่เน่าไม่ไหม้นะครับผมก็ยังสามารถใช้งานได้ยาวหวานแบบไม่เลี่ยนกำลังดีนะครับแต่ว่าเรื่องของความชัดเจนเนี่ยทุกคนมันจะต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับผมอุปกรณ์ที่ทุกคนใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่อง open นะครับผมหรือว่าพวกอะตอมหรือว่าพวกกล่องจ่ายไฟนะครับผมอันนี้มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับรีดรสชาติน้ำยาได้มากขึ้นนะครับผมอยู่ที่เพื่อนๆเลือกใช้งาน สุดท้ายนี้ครับผมฝากไว้เหมือนเดิมช่องเราไม่มีจำหน่ายนะครับผมรีวิวอย่างเดียวใครที่สนใจก็ต้องลองไปตามหาจัดกันดู
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.